อดทนเอาหน่อยนะจ๊ะ
ถ้าหากว่าน้องลำแพนอยู่ได้ พี่แก้วน่ะก็ต้องอยู่ได้เพราะว่าพี่แก้วน่ะเป็นผู้ชายถ้าหากว่าพี่อยู่ที่บ้านเจ้าเจ็ดไม่ได้ แล้วพี่ จะดูแลน้องลำแพนได้ยังไงล่ะจ๊ะ
พูดแบบนี้น่ะจะมาจีบลำแพนหรือยังไง
เออ ดูออกเหรอ
มา เป็นคนดีหรือเปล่า
ขอแค่เพียงได้เคียงชิดใกล้
ขอบคุณเสียงปรบมือครับพี่น้อง
อยากฝากใจ ไว้ กับเธอ เออ สวยเหลือเกินขวัญตาพี่ยังประมาอยากบอกว่ารักเมื่อแรกเจอ
พูดจริงนะ
เออ โอ้ว่าใจ นะใจ หนอใจยิ่งห้ามเท่าไร ในหัวใจมันก็ยิ่งเพ้อ เออเห็นใจพี่ชายรักเธอแทบตายกระวนกระวายอยากเป็น แฟน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
เรียกว่าอะไรฉันไม่รู้
นี่เขาไม่รู้เหมือนกัน วัยรุ่นเกิน
ขอพี่ยอมร่วมเรียงเคียงคู่พี่จะรู้น้องเป็นอย่างไร เออ เพียงพี่ใกล้เข้ามา แค่เพียงสบตา อย่าบอกว่าน้องก็หวั่นไหว เออ โอ้ หัวใจ น้องเองก็กลัว
ตัวอะไรล่ะ
ก็เลยไม่ชัวร์ที่จะตบปากฝากรักให้ไป ใจเอ่ยหัวใจ ก็แสนอายแต่ยังไม่ไหว ที่อยากได้เธอมาเป็นแฟน
โอ้คนดีน้องนี้ไม่ต้องกลัวรับรองว่าชัวร์พี่พูดจากปากฝากรักจากใจ
พี่เอ๋ยน้องเองก็แสนอาย
ไม่ต้องอายนะ
แต่ยังไม่ไหว อยากได้พี่ชายมาเป็นแฟน
อายพี่ใหญ่น้องอย่าอาย
เอ้ยพี่ชายนะน้อง อาย
ที่บ้านเจ๊เป็ดนี่ อากาศดีมากเลยนะ
ดีจ้า
มีที่ตรงไหนสวยๆพาพี่ไปเที่ยวบ้างนะ
ได้
ไก่ยังพาพี่ไปไม่ทั่วเลย
<laughs> มีแม่น้ำลำธารสวยมากๆเลยจ้ะเดี๋ยวฉันพาไป
ขอแค่เพียงได้เคียงชิดใกล้อยากฝากใจพี่ไว้กับเธอ เออ สวยเหลือเกินขวัญตา
พูดจริงนะ
พี่ยังประมา อยากบอกว่ารักเมื่อแรกเจอ เออ โอ้ว่าใจนะใจหนอใจ ยิ่งห้ามเท่าไรในหัวใจมันก็ยิ่งเพ้อ เออเห็นใจพี่ชายรักเธอแทบตายกระวนกระวาย อยากเป็นแฟน
ลำแพนจะเชื่อแน่ใจได้ไหมเนี่ยฮะ
ลองเชื่อใจพี่ดูก็ได้นะ
ขอพี่ยอมร่วมเรียงเคียงคู่พี่จะรู้น้องเป็นอย่างไร เออ เพียงพี่ใกล้เข้ามา แค่เพียงสบตา อยากบอกว่าน้องก็หวั่นไหว เออ
หนักต่อ
หั วใจ น้องเองก็กลัว ก็เลยไม่ชัวร์ที่จะตบปากฝากรักให้ไป พี่เอ๋ยน้องเองก็แสนอายแต่ยังไม่ไหว อยากได้เธอมาเป็นแฟน
โอ้คนดีน้องนี้ไม่ต้อง
พูดเล่นอยู่ได้
กลัว รับรองว่าชัวร์พี่พูดจากปากฝากรักจากใจ
พี่เอ๋ยน้องเองก็แสนอายแต่ยังไม่ไหว อยากได้พี่ชายมาเป็นแฟน
อายพี่ใหญ่น้องยาย
อายพี่ชายนะน้องอาย
อายพี่ใหญ่ น้องยาย
อายพี่ชาย นะน้องอาย
ไม่ต้องอาย
คนไม่เยอะแยะ
ทำไมล่ะ
อาย